สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส เอ็ม เอฟ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้าย เสื้อตัวนี้พี่เมย์ทำออกมาทั้งหมด สี่ อี พี นะคะ อี พี นี้จะเป็นภาพรวม เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อไหล่ตกแขนในตัวนะคะ ไหมที่ใช้จะเป็นไหมเศษที่เหลือจากการถักเสื้อตัวอื่นๆนะคะ เส้นขนาด ยี่สิบ พี่เมย์ใช้เข็มหัวขนาด สองจุดเจ็ดห้า มิลนะคะ ถ้ารวมน้ำหนักแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม เสื้อตัวนี้ตอนที่ถักนะคะ พี่ใช้กะขนาดก็คือ หนึ่งร้อย เซนนะคะ หลักพี่เมย์เป็นหลักเซน แต่อกคนคนที่ใส่นะคะ สามารถใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เซน เพราะว่าเสื้อมันจะขยายออกมา แขนจะเป็นไหล่ตกนะคะ แล้วก็ตรงนี้อกจริงจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือเป็น free size สามารถใส่ได้ คนที่หน้าอกใหญ่ๆ แขนใหญ่ๆ ก็สามารถใส่ได้นะคะ แขนแล้วก็ด้านข้างจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราสามารถแต่งสีแล้วก็เล่นลายได้ตามชอบนะคะ จะถักเป็นสีนี้ทั้งตัวก็สวย ใช้ไหมที่เป็นไหมใส่สบายๆนะคะ เป็น summer soft หรือ cotton soft นะคะ จะทำให้เสื้อตัวนี้น่าใส่แล้วก็ใส่กับหน้าร้อนเหมาะกับอากาศบ้านเราค่ะ อี พี หนึ่งนะคะ พี่เมย์แนะนำข้อมูลแล้วก็เริ่มงานจากฐานคอ ฐานคอเราจะเริ่มจากตรงนี้ เราเริ่มจากฐานคอออกมาก่อน แล้ว อี พี สอง ถักแยกสี่มุม มุมจะเป็นตัวนี้นะคะ มุมด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน แขนจะใหญ่กว่าตัวนะคะ อันนี้เป็นช่วงแขนทั้งหมด ตรงนี้เป็นตัว ตัวจะค่อยๆขยายออกตามตามช่วงจังหวะที่เราถักเพิ่มแขน อี พี สาม หลังจากที่เราถักออกมาได้ขนาดตามต้องการ ขนาดวัดจากความยาวนะคะ ถ้าเราขึงตัวนี้โดยที่ยังไม่ต้องเย็บของพี่เมย์ได้ออกมาทั้งหมด หนึ่งร้อย เซน หนึ่งร้อย เซนก่อนรีด ถ้ารีดแล้วจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนนะคะ แล้วพอเราพับ พับครึ่งวัดจากหัวไหล่ลงมาถึงชายเสื้อได้ ห้าสิบห้า เซนค่ะ รอบอกสามารถขยายออกไปได้ ตรงนี้เวลาคำนวณให้คำนวณจากความยาวนะคะ แล้วเราจะได้เป็นเสื้อออกมาหน้าตาแบบนี้ เสื้อตัวนี้ใส่สบายๆโค้งๆเหมาะกับอากาศบ้านเราค่ะ ไหมนะคะ ถ้าเป็นไหมขนาดอื่น เป็นไหมเบอร์สิบหกถักได้ไหม ถักได้ค่ะ เบอร์สิบแปดถักได้ไหม ถักได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่างานออกมาตัวเนื้อตรงนี้จะแน่นกว่า ถ้าคุณต้องการถักพี่เมย์ให้แนะนำให้คุณถักเบอร์ยี่สิบจะสวย แล้วก็เสร็จไว งานออกมาหน้าใสแบบนี้ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ